ไม่คิดว่าต้องมาอยู่ในจุดที่ติ่งผู้หญิงจะกรีดร้องขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ คลิป reaction นะคะ MV เพลงเกาหลีใหม่ๆนั่นเอง วันนี้นะคะก็มีโอกาสไปเช็คดู ก็เห็นว่า BLACKPINK เนี่ยมี MV ออกมาใหม่นะคะ ชื่อว่า As If It's Your Last นะคะ เพิ่งออกมาเมื่อตอนเย็นๆนี่เองนะคะ ก็มีโอกาสที่แบบว่า เอ้ย จะมานั่งดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ติดตาม BLACKPINK เนี่ย ก็ติดตามตั้งแต่ ช่วงปล่อยคลิป pre-debut มาแรกๆนะคะ เห็นว่ามีน้องลิสาเนาะก็แบบเป็นเด็กไทยที่รู้สึกว่ามีความสามารถมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เพลงแรกๆนะคะ วันนี้ก็จะมาดูเป็นน่าจะเป็น เพลงในชุดที่3นะคะ ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ชุด1ชุด2ชุด3 As If It's Your Last นะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ MV จะดูมีความโรมัน มาใน น้องลิสาหัวส้มนะเธอสวย เจนี่ ทำไมมีความรู้สึกนึกถึง CL จีจูจีจู สวยมาก สวยมาก สวยมากๆสวยมากๆสวยมากๆ ตัว MV เนี่ยจะเป็นโทนชมพูซึ่งเป็นสีของ BLACKPINK เนาะก็แล้วก็มีโทนเหลืองก็น่าจะแบบว่า นำเสนอด้านที่สดใสของพวกนางอุ้ยน้อง ลิซ่าของพี่ สวยอ่ะ น่ารัก อันนี้ดีจังเป็นอุโมงค์ จอ LED เลิศอ่ะ น้องน่ารักมากน้องสวยมาก จีซู สวยมากคือ สวยจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงมันสวยมาก ดูสิคือดีมาก โรเซ่เสียงแบบเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆ เจนี่น้องเจนี่ MV ก็จะเป็นแนวนั้นแหละแนวแบบ YG อ่ะดูก็รู้ว่าแบบเอ้ยมัน YG อ่ะ เออเฮ้ยเดี๋ยวนะมีใครเห็นรองเท้าน้องลิสาเหมือนกันไหม มันเป็นบูทหุ้มถึงน่องแล้วมันแปลกๆว่ะ น้อง mermaid น้อยของพี่ mermaid มาก สวยสวย ดีสวย <laughs> ท่อนนี้อะ BLACKPINK in your area สวยมาก <laughs> ไม่คิดว่าต้องมาอยู่ในจุดที่ติ่งผู้หญิงแล้วกรีดร้องขนาดนี้ <laughs> สวยมาก โอ้ยฉันรักเธอเลิฟนะจ๊ะ เธอมันดีอ่ะโอ้ย โอ้ยมันดีไม่รู้จะพูดยังไงดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงคือน้องดีมากน้องลิซ่าดีมากดีแบบดีมากๆโอ้ยเจนนี่แบบนางพยายามมากไม่พูดอะไรมากแต่นางดีมากคือทุกคนดีหมดเลยไม่รู้จะพูดยังไงดีก็โรเซ่ก็ จีซุปก็ มึง สุดยอดจริงๆก็เป็น MV ที่ เห็นก็รู้เลยว่าเนี่ย YG นะเพลงก็แบบฟังแล้วก็รู้เลยว่านี่มัน YG คือมันเป็น YG จริงๆอ่ะคือมันเจ๋งมากไม่รู้จะพูดไงดีแบบ มันดึงความเป็นน้องออกมาได้สุดจริงๆอ่ะรู้สึกว่าเพลงมันยังไม่มีท่อนติดหูอ่ะเข้าใจปะเพลงมันยังไม่มีท่อนที่ติดถึงท่อนสุดท้ายก็จะมีเป็นท่อนซ้ำๆบ้างตามสไตล์เกาหลีที่แบบมันต้องมีท่อนติดหูแต่เราอะรู้สึกเองว่ามันยังไม่ติดหูเราเท่าแบบบูมบายาหรือเพลงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเพลงนี้ถือว่า ดีดูแบบน้องดูโตน้องดูดีมากน้องทุกคนดูดีมากแบบไม่รู้จะพูดไงดีก็ยังไงก็ใครยังไม่ดูนะคะ MV นี้ก็ไปดูนะคะ BLACKPINK ที่เพิ่งออกมาใหม่วันนี้เลยก็อย่าลืมไปดูกันนะคะยังไงถ้าใครดูแล้วก็รู้สึกยังไงก็อย่าลืมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ดู MV อะไรก็เมนต์บอกได้เลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย